มารีวิว Open Day Emirates Cabin Crew นะคะที่มาเก๊าค่ะ มีผู้สมัครทั้งหมดประมาณไม่ประมาณค่ะ ห้าสิบสอง คนถ้วนนะคะะด้วยความที่ผู้สมัครไม่เยอะ ฉะนั้นก็process จะไม่เยอะเท่าที่ประเทศไทย พอมาถึงปั๊บ จริงๆ เราเตรียมแค่ไฟล์เรซูเม่ในโทรศัพท์นะคะ เขาก็จะให้กด apply ออนไลน์พร้อมทั้งอัปโหลดเรซูเม่และรูปถ่ายลงไป ถัดมานะคะ กรรมการก็จะไปปริ้นเลขพร้อมมีชื่อด้านใต้อย่างนี้นะคะ ชื่อของเราเนาะฉะนั้นเราเลือกเลขไม่ได้นะ กลุ่มแรกนะคะ กรรมการแนะนำว่าให้พูดชื่อนามสกุลแล้วก็มีประสบการณ์ใน customer service เนี่ย กี่ปีอะไรบ้างเล็กน้อยนะคะ พร้อมทั้งคำถามที่ สาม คือ uh, if you have a chance, which who is the celebrity you would love to sit next to แค่นั้นเลย เขาจะย้ำตลอดเลยว่าให้พูดแค่นี้ ไม่ต้องพูด age ไม่ต้องพูด hobby ไม่ต้องพูด university ฉะนั้นพูดแค่สิ่งที่กรรมการต้องการพอ ก็จะให้ออกมารอนอกห้องเพื่อที่จะประกาศนะคะ เราก็ตุกค่ะ คือเขาเขาเมินเราตั้งแต่เราพูดว่ามีประสบการณ์ เก้า ปี สิบ คือจากที่เข้าใจแล้วก็ได้ยินหลาย ๆ คนพูดมาก็คือ บางทีถ้าเกิดอายุมันเยอะ ๆ แล้วอะคือ company ก็ is hard to handle มะก็เลยเข้าใจแต่ไม่เป็นไร เรา try my best แล้วก็รอเชียร์น้อง ๆ คนไทยหลายคนมาสมัครวันนี้ ฉันว่าฉันคงไม่ใช่ Emirates type อะค่ะ อายุเยอะแล้วก็งี้แหละ เขาชอบเด็กๆ But it's okay, I try my best before aging. At least I try.